เจ็ดครั้งเนาะไปหาหมอนะ ก็บ่ดีขึ้น กล้ามเนื้อก็ยังอ่อนแรงอยู่ แล้วก็เพิ่นก็ไปขายสมุนไพรให้ คนนั้นก็ว่าอันนี้ดี อันนี้สินค้าตัวนี้ดี ยังดี ก็อยากลอง เพราะว่าเฮาอยากดีขึ้นเนาะ อาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงนี่เพิ่นก็ว่าดีขึ้น 100 เปอร์เซ็นต์ 1,000 เปอร์เซ็นต์ เฮาก็อยากดี เฮาก็กิน ก็เลยบ่ตอบโจทย์ เป็นกินเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์ก็บ่ตอบโจทย์ กล้ามเนื้อก็อ่อนแรง ก็แขนนี่ยกบ่ได้ เวลาสิยกนี่ต้องจับนี่ ต้องมาที่มันติดเด้ แต่จับบ่ได้ ต้องวางมือนี่ก็สิงอนี่ มันสิเป็นอยู่ลักษณะจังซี่ แต่ว่าตัวนี้มันขวดได้นี่ แขนขวาขวดได้ปุ๊บ กลับมาคือเก่า แขนตก แฟนก็มาดึงขึ้นให้ค่ะ โอ้ย โอ้ย เจ้าอย่าข่อยแฮงหลาย ข่อยเจ็บ แฟนก็ว่าแกล้ง มันบ่แม่นคำแกล้ง ว่าคำเจ็บคำปวดเนาะ แล้วก็มาเอามือมาคอยวางขึ้น คันกดมาทีไรก็บ่ได้ เจ็บก็ถอย น้ำตาก็พังออก ก็บ่ดีขึ้น เฮ็ดจั่งใดก็บ่ดีขึ้น แล้วก็เลยมานอนซมกินยาสูตร กินยาสูตรก็พอทุเลาแต่ละมื้อ ชุดนี้ลูกสาวก็โทรมา แม่ มันสิเป็นไตวาย เดี๋ยวพอเลยว่านอนไปสักเดือน 2 เดือนพุ้นล่ะ ก็เลยมาพ้อสมุนไพรของตัวนี้ นี่ ได้กินของตัวนี้ กินได้อยู่ 3 มื้อ มื้อสี่ก็เลยย่าง แขนก็เลยยก ไปก็เลยยกได้ ก็เลยว่า ลุกขึ้นย่าง เอาย่างลองดู ย่างก็ลุกได้ ไปได้ของตัวเอง แต่ก่อนในโซมเขา สิไปห้องน้ำต้องเป็นแฟนโซม สิกินข้าวก็ต้องเป็นแฟน ทุกสิ่งอย่างร่างกายของตัวเองซ่อยเหลือตัวเองบ่ได้ นี่แหละ สมุนไพรของตัวนี้แหละ สรรพคุณของเพิ่นดี ก็เลยไปได้มาได้ถึงทุกวันนี่แหละ